สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะมาพบกันในช่วงเวลาที่อบอวลไปด้วยความรัก เพราะใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว และแน่นอนว่าเรื่องของดวงชะตาก็จะเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจ โดยเฉพาะใครที่อยากรู้ว่า ปีนักษัตรไหนดวงความรักกำลังปัง มีเกณฑ์สมหวัง หรือมีโอกาสได้พบรักดีๆในช่วงนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึง แปด ปีนักษัตรที่ดวงความรักโดดเด่นที่สุดในวันวาเลนไทน์ พร้อมแนะแนวทางเสริมดวงความรักให้เฮงๆปังๆ จะมีปีนักษัตรของคุณติดโผหรือไม่ไปดูกันเลยค่ะ ในปีนี้ดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลต่อดวงชะตาความรักของแต่ละปีนักษัตรแตกต่างกันไป แต่มี แปด ปีนักษัตรที่จะได้รับพลังบวกด้านความรักเป็นพิเศษ ได้แก่ปีมะโรงงูใหญ่เสน่ห์แรงดึงดูดรักแท้ ปีมะโรงเป็นปีที่มีพลังบวกในเรื่องของเสน่ห์ดึงดูด คนโสดมีโอกาสสูงที่จะได้พบรักแบบไม่คาดฝัน อาจมาจากการแนะนำของเพื่อนหรือเจอกันในงานสังคม ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความรักจะพัฒนาไปอีกระดับ อาจมีข่าวดีเรื่องการมั่นหมายหรือแต่งงาน ปีมะโรงควรเสริมดวงความรักโดยการใส่เสื้อผ้าสีชมพูหรือสีแดงในวันวาเลนไทน์ และพกเครื่องรางเสริมเสน่ห์เช่นหินโรสควอตซ์ ปีมะเมีย ปีม้า เสน่ห์แรงมีเกณฑ์เจอรักแท้ สำหรับคนเกิดปีมะเมียดวงความรักในช่วงวันวาเลนไทน์ปีนี้จัดว่าโดดเด่นสุดๆ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่ จากการแนะนำของเพื่อนฝูง หรืออาจเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก แต่เพิ่งเริ่มสานความสัมพันธ์กันอย่างจริงจัง ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะหวานชื่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ได้รับของขวัญหรือเซอร์ไพรส์จากคนรัก ปีมะเมียควรเสริมดวงความรักด้วยการพกเครื่องรางเสริมเสน่ห์เช่น หินโรสควอตซ์หรือจี้รูปหัวใจ หรือใส่เสื้อผ้าสีแดงหรือสีชมพูในวันวาเลนไทน์ ปีเถาะปีกระต่าย ความรักสดใสคนโสดมีลุ้น ปีเถาะเป็นปีที่มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว และในวันวาเลนไทน์ปีนี้ พลังแห่งความรักจะช่วยส่งเสริมให้คนโสดได้พบเจอความสัมพันธ์ใหม่ที่อบอุ่น บางคนอาจได้เจอรักจากการเดินทาง หรือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ส่วนคนมีคู่ ความรักจะราบรื่นเข้าใจกันมากขึ้น และอาจมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกัน ปีเถาะควรเสริมดวงความรักโดยการวางดอกกุหลาบสีชมพูในห้องนอนหรือโต๊ะทำงาน ใช้โลชั่นหรือเครื่องหอมกลิ่นกุหลาบเพื่อเสริมเสน่ห์ ปีระกาปีไก่ มีข่าวดีเรื่องความรัก คนรักเก่ากลับมา สำหรับคนเกิดปีระกาวันวาเลนไทน์ปีนี้จะเป็นช่วงที่มีความรักเข้ามาแบบไม่คาดคิด คนโสดมีโอกาสได้กลับไปคุยกับคนรักเก่า หรือได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่กับใครบางคน ส่วนคนมีคู่ ความรักจะมั่นคงขึ้น อาจมีข่าวดีเรื่องการมั่นหมายหรือการแต่งงาน ปีระกาควรเสริมดวงความรักโดยการใส่เครื่องประดับเงินหรือทองเพื่อเสริมพลังความรัก และใช้กระเป๋าสตางค์สีแดงหรือชมพูเพื่อเรียกพลังบวก ปีขาลหรือปีเสือ ความรักสมหวังมีเสน่ห์สุดๆ ดวงของคนเกิดปีขาลในวันวาเลนไทน์ปีนี้มีแต่ความสุขสดใส คนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบปุ๊บปั๊บ เจอคนถูกใจจากการทำงานหรือการเข้าสังคม ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นและโรแมนติกมากขึ้น อาจมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน ปีขาลควรเสริมดวงความรักโดยการใช้ลิปสติกหรือเสื้อผ้าสีแดงเพื่อเสริมเสน่ห์ หรือพกเครื่องรางรูปหัวใจหรือสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย ปีมะเสงหรือปีงูเล็ก รักเก่า return คนรักกลับมา สำหรับปีมะเสง ดวงความรักในช่วงนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะคนที่มีรักเก่ายังมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน และสานสัมพันธ์ใหม่ คนโสดอาจได้เจอคู่ที่คุยแล้วรู้สึกคุ้นเคย ส่วนคนมีคู่จะได้รับความรักและการดูแลเอาใจใส่จากคนรักเป็นพิเศษ ปีมะเสงเสริมดวงความรักโดยการไหว้ขอพรพระตรีมูรติหรือเทพแห่งความรัก และหลีกเลี่ยงการพูดจาประชดประชันในช่วงนี้ ปีมะแมปีแพะ รักสมหวัง โอกาสพัฒนาไปอีกขั้น คนเกิดปีมะแม ดวงความรักกำลังเบ่งบาน โดยเฉพาะคนที่มีคนคุยหรือแอบชอบ มีโอกาสสูงที่มีความสัมพันธ์จะพัฒนาไปสู่การเป็นคู่รัก ส่วนคนมีคู่อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น ย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือสร้างครอบครัว ปีมะแมควรเสริมดวงความรักโดยการใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นวานิลาหรือกุหลาบเพื่อเสริมเสน่ห์ หรือพกของตกแต่งที่เป็นสัญลักษณ์ของคู่รัก เช่น หัวใจหรือหินคู่ ปีจอหรือปีสุนัข รักมั่นคง คนรัก support ดี สำหรับปีจอ ความรักจะมั่นคงและมีความเข้าใจกันมากขึ้น คนโสดมีโอกาสเจอคนที่จริงจังและพร้อมดูแล ส่วนคนมีคู่อาจได้รับของขวัญหรือเซอร์ไพรส์สุดพิเศษจากคนรัก ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความอบอุ่น ปีจอควรเสริมดวงความรักโดยการใส่เครื่องประดับเงินหรือทองคำขาวเพื่อเสริมเสน่ห์ หรือดื่มน้ำผึ้งมะนาวในตอนเช้าเสริมพลังแห่งความรัก สำหรับใครที่อยากเสริมดวงความรักให้ดีขึ้นไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่แล้ว เรามีเคล็ดลับเสริมดวงง่ายๆมาฝาก เช่น การพกเครื่องรางเสริมดวงความรัก เช่น หินโรสควอตซ์หรือจี้รูปหัวใจ หรือการไหว้ขอพรเทพแห่งความรัก เช่น พระตรีมูรติหรือเจ้าแม่กวนอิม การแต่งตัวเสริมดวงความรักด้วยสีมงคล เช่น สีชมพู สีแดง หรือสีขาว การปรับฮวงจุ้ยภายในห้องนอน เช่น การจัดเตียงให้สมดุล เสริมของตกแต่งที่เป็นคู่ สรุปแล้วในวันวาเลนไทน์ปีนี้มี แปด ปีนักษัตรที่ดวงความรักพุ่งสุดๆ แต่ไม่ว่าคุณจะเกิดปีไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือการเปิดใจและให้ความรักกับตัวเองก่อนเสมอ เพราะเมื่อเรามีความสุขกับตัวเอง ความรักดีๆ ก็จะเข้ามาเองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบคลิป หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเลขเสริมดวงของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับดวงชะตา และเคล็ดลับเสริมดวงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความรักที่สมหวังและเต็มไปด้วยความสุขค่ะ